วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการขึ้นปีใหม่ การสงบนิ่งอู๋เหวยต้องรักษาความสมดุล ในจิตใต้สำนึกของทุกคนล้วนมีสติปัญญาที่มีฝุ่นจับ เรามีเพียงสงบนิ่งจึงปลดปล่อยออกมาได้ นี่คือบทบาทของสงบนิ่งอู๋เหวย การสงบนิ่งอู๋เหวยต้องรักษาความสมดุล กล่าวคือฝึกฝนสภาวะที่สมบูรณ์และเปี่ยมล้น ทั้งยังต้องคู่ควรกับจิตใจที่คล้ายบกพร่องและคล้ายว่างเปล่า การฝึกฝนความสามารถที่เที่ยงตรงมาก หลักแหลมมาก และมีคารมคมคาย ยังต้องคู่ควรกับจิตใจที่คล้ายคดงอ โง่งม และซื่อๆ คุณสมบัติเชิงบวกทั้งห้าประการ ต้องยกขึ้นได้ เป็นการจงใจกระทำ และถือเป็นหยาง ส่วนคำว่าคล้าย ทั้งห้า หมายถึงต้องปล่อยวางได้ เป็นอูเหวย และถือเป็นหยิน การจงใจกระทำและอูเหวย ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เมื่อหยินหยางมีความสมดุลแล้ว คุณธรรมจึงสมบูรณ์ และชีวิตจึงไม่สั่นคลอน นี่คือสงบนิ่งเป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้า ผู้ที่สงบนิ่งจะไม่ปล่อยให้ความโลภครอบงำจิตวิญญาณ และไม่ให้ความถูกผิดกดดันจิตใจ เมื่อเราไม่รบกวนจิต จิตจึงไม่เกิดความชิงชัง เมื่อเป็นเช่นนี้ จิตสงบ เทพสถิตนิรันดร์ เมื่อเทพสงบ คนเราจึงยั่งยืนยาวนาน ดังนั้นจึงกล่าวว่า เมื่อความสงบนิ่งอูเหวย จึงปลดปล่อยสติปัญญาได้ และปกปักรักษาชีวิตคนเราให้ไปสู่ทิศทางที่ดี อาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม